สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม ครับมื้อนี้รถแมคโครมาปรับพื้นที่ให้นะครับเนาะ อ่า เฮ็ดนาบัวครับผม นาบัวครับ ฝากติดตามน้ำตามช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับว่าเสร็จมีอย่างแน่ครับ จะมีเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะนะครับเนาะ อ่าว่าติดตามเบิ่งครับ ในเนื้อที่ประมาณ แปดไร่ครับผมแปดไร่ ตรงที่ผมยืนอยู่นี่สิเฮ็ดเป็นแบบอ่า ชิงช้านะครับเนาะมีชิงช้าครับผมแล้วก็จะมีเฮ็ดแบบ อ่าเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะให้นมแพะเนาะครับเนาะ ครับผมนะครับปรับพื้นที่หน้าหลังบ้านราคาเขามันถือหลายครับ นะครับเนาะเขาก็ต้องเฮ็ด ต่อเติมกันไปครับแต่ละนิดแต่ละหน่อย ครับ นะครับ เป็นงานเหมาครับ ครับงานเหมา ครับผมคนใดมั่งเอาแล้วครับรถแมคโคร คนติดตามนะครับ ว่าจะเป็นนี่ยังเนาะ นี่กำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ นี่เกาะกลางครับ เกาะกลางอ่า นาบัวครับ ฝั่งนู้นครับเป็นอ่า นู้นเนาะเฮ็ด สะพานครับยางมากครับ ยางมากครับ แต่นาบัวนี่แหละครับ ถ้าผิดพลาดนะนะครับเขาเคลียร์ต้นไม้ออกไปจะเอาต้นไม้ออกครับ เราไปนะครับเดี๋ยวมันก็โปงต้นไม้ครับต้นไม้ แต่งมาแล้วครับ เอาไปเฮ็ดเป็นตัว S นะครับนะ รอติดตามครับมันจะเป็นตัว S ให้บ่ครับ มันจะเป็นตัวยังนะครับเนาะ งานเหมาครับรอบนี้งานเหมาครับเป็นโค้งานเหมา ถือว่าเฮ็ดเร็วอยู่ครับ ครับผมถือว่าเฮ็ดเร็วทำเร็วอยู่ครับ แต่เขาก็จะประมาณนี้แหละครับ เฮ็ดค่อยสั่งค่อยแปลงเอาครับ เอาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยสุรินทร์ Channel นะครับเด้อ ว่าเพจของอ่าช่องของเขยสุรินทร์ Channel เนี่ย สิเฮ็ดอีหยังแน่นะครับเนาะหลังจากนี้ต่อไปนะครับเนาะ ทั้งมีสวนเกษตรครับผม ปลูกทุเรียนครับผมผลผลิตทุเรียนออกมาแล้วครับมีร้านกาแฟครับ ผู้ใดต้องการท่องเที่ยวก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับเด้อ อยู่อ่าอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับอันนี้ก็คือเพิ่งเริ่มเฮ็ด จัดแปลงครับผมแต่ว่าจะเป็นรูปเป็นร่างผมว่าท่านอีก อีกใช้เวลาอีกโดนเติบอยู่ครับ อาจจะสองเดือนสามเดือนนะครับแต่ว่าเขาก็เริ่มเฮ็ดรูปเป็นร่างเสียก่อนครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ งบประมาณว่างบประมาณเท่าสิบบานปลายบ่ ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งครับว่าอ่ารูปมันสออกมาเป็นแบบไหนนะครับเนาะ โอ้มีอย่างไรครับพี่น้องครับมามื้อนี้ครับพี่น้องมาเบิ่งรถโคปรับพื้นที่ข้างบ้านครับหน้าข้างบ้านครับ เฮ็ดเป็นสะพานให้คนยางเที่ยวครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวครับผม เราเกษตรพอเพียงครับ เกษตรพอเพียงครับผม นะครับผมเสร็จเป็นขั้นมาแล้วครับผม อ่า นะครับเริ่มจะเป็น เกาะกลางนั้นที่บ่ได้ออกนะครับเด้อสิคนมานั่งไว้นั่งกินกาแฟเบิ่งหน้าบัวครับผมถ่ายรูปถ่ายอย่างเนาะครับเนาะ ครับ รอติดตามเบิ่งครับผม ว่าเป็นไปมาจังไดเนาะ มาสออกมารูปแบบใดนะครับเนาะ มันสออกมาสวยเฮาบ่จังไดครับครับ โอเคครับผมจังไดก็ ฝากกดแชร์กดไลค์ผมนำเด้อครับเด้อ รับช่องของบ่าวแว่ครับผมเขยสุรินทร์ Channel ครับสัปดาห์นี้ศิลาขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ